สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้เราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview เกมที่มีชื่อว่า Masquerade เดี๋ยวในวันนี้ผมก็ได้หยิบยกเอาอีกหนึ่งบอร์ดเกมปาร์ตี้ที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากๆเลย ถ้าให้เทียบเกมนี้กับเกม Avalon เนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบเกมนี้มากกว่าเกม Avalon อีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบใส่นัวแล้วก็มั่วมาก เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่ สี่ถึงสิบสอง คนเลยนะ ใครที่แบบมีกลุ่มปาร์ตี้ใหญ่ๆและอยากหาบอร์ดเกมที่เล่นได้กับคนหลายๆคนเนี่ยเราก็มีความสนุกเฮฮา มีความบลัฟ มีความแบบมูซัวตัวเหลงเนี่ยยังไงผมก็อยากจะแนะนำเกมนี้ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ได้ดีไซเนอร์ชื่อดังอย่างบูโน่ ฟาเรติเป็นคนออกแบบนั่นเอง โดยที่เขาก็ได้ออกแบบเกมดังไว้อย่างมากมาย เช่นเกม Citadel นะครับที่เกมนี้ก็ได้รับการแปลไทยไปแล้วด้วยนะครับ ใครที่อยากจะหาเกมนี้มาเล่นเนี่ยก็ลองไปหาซื้อมาได้นะครับ ส่วนในเกม Masquerade เวอร์ชันนี้ที่เพื่อนๆกำลังจะได้เห็นเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันที่จะเรียกว่าเป็น Second Edition ละกัน ในส่วนตัวที่มันเป็น First Edition เนี่ยก็จะเป็น art เก่าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีภาคเสริมด้วย ส่วนในตัวกล่อง Second Edition เนี่ยก็จะเอาตัวละครของทั้งตัวภาคหลัก แล้วก็ภาคเสริมของภาคที่แล้วนะ เอามาทำการรวมกันทั้งหมด แล้วก็ทำการ re-art ใหม่หมดนะครับ แล้วก็มันจะมีแค่บางตัวละครเนี่ยจะไม่ได้ถูกเอามาใส่ในตัว Second Edition ด้วย ถ้าเกิดใครอยากเล่นตัวละครที่มันหายไปเนี่ยก็ลองไปหาซื้อในส่วนของภาคเก่าดูนะครับ โดยที่ในกล่องนี้จะมีตัวละครให้เลือกเล่นถึง สิบหก ตัวละครด้วยกัน ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบการสุ่มตัวละครมาเล่นเนี่ยที่หลากหลายมาก ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของวิธีการ set up กันก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอประชาสัมพันธ์เลยกับร้าน Castle Black ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จะมีการฉลองครบรอบเปิดร้าน หก เดือนนะครับ ก็จะมีการแข่งขันบอร์ดเกม Splendor นะครับ ชิงเงินรางวัลรวมถึง หนึ่งหมื่น บาทด้วยกัน เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสมัครเข้าไปแข่งขันก็สามารถอ่านรายละเอียดได้จากภาพที่ผมขึ้นมาตรงนี้ได้เลย หรือจะไปอ่านรายละเอียดอีกทีนึงได้ที่ Castle Black Fan Page โดยที่ในการรับสมัครเนี่ยก็จะรับสมัครแบ่งออกเป็นรอบๆด้วยกันนะครับ แล้วก็การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันแบบฟรีเลยสำหรับผู้เล่นทั่วไปนะจะถ้าอยากจะเข้าไปแข่งขันและอยากได้เงินรางวัลเนี่ยก็สามารถเข้าไปร่วมสมัครได้นะครับ ก็ไปติดตามรายละเอียดอีกทีนึงได้ที่ Castle Black Fan Page ละกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการหาเพื่อนเล่นบอร์ดหรือร้านที่มีบรรยากาศดีๆ และถ้าเพื่อนๆอาศัยอยู่ในโซนของโคราชเนี่ยก็สามารถแวะเวียนเข้าไปทักทายได้นะครับสำหรับร้าน Castle Black นะครับ ร้านนี้เนี่ยก็จะมี จี เอ็ม น่ารักน่ารักเนี่ยคอยดูแล take care เป็นอย่างดีนะครับ มีบอร์ดเกมเนี่ยให้เลือกเล่นมากมายเช่นเดียวกัน แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายให้รอลุ้นในแต่ละเดือนยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยอย่าลืมติดตามแล้วก็กด Subscribe กับแฟนเพจ Facebook Castle Black ด้วยนะครับ ยังไงถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวโคราชยังไงก็อย่าลืมแวะเข้าไปทักทายกันได้นะครับ ที่ร้าน Castle Black นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการ setup กันเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะจำลองวิธีการ setup แบบ หก ผู้เล่นนะครับ โดยที่ในการ setup ของเกมเนี่ยก็จะมีโมดูลในการเลือกตัวละครออกมามากมายนะครับ ถ้าเล่น หก คนก็ดูตรงมุมซ้ายตรงนี้มันก็จะมี สอง ด้านนะครับ ถ้าเล่นแบบปกติก็เลือกด้าน A ถ้าเล่นแบบ Advanced เนี่ยก็เลือกด้าน B นะครับ เราก็ดูเลยมันมีหลากหลายเลย หรือเราจะสุ่มตัวละครเองก็ได้นะครับ ตามจำนวนผู้เล่นเลย อันนี้ผมก็ทำการเตรียมตัวละครเนี่ยตามที่เขาแนะนำมาสำหรับผู้เล่น หก คนตรงนี้ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ในวันนี้เนี่ยผมก็ได้ใช้ในส่วนของ Standard Wooden Coin จากร้าน Mean Book นั่นเองนะครับ จริงๆเกมนี้ก็จะมีโทเค็นเงินมาให้แหละ แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะใช้ตัว Wooden Coin แล้วกัน เพราะว่ามันจัดถนัดมือมากๆนะครับ เอามาเป็น supply เงินสำหรับเกมนี้นะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยทำการแจกตัวละครให้กับผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยกันคนละหนึ่งใบเลย โดยที่ก่อนที่เราจะทำการเล่นกันเนี่ยเราจะทำการเปิดบทละครให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยเห็นเลยนะครับว่ามันมีตัวอะไรกันบ้าง จากนั้นเราก็จะเริ่มอธิบายเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีความสามารถยังไง ให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยเข้าใจในบทบาทของแต่ตัวละครนะครับว่ามันมีความสามารถยังไงกันบ้าง แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีตัวที่เป็น reference วางอยู่ตรงกลางตรงนี้ ถ้ามีผู้เล่นคนไหนเนี่ยสงสัยเกี่ยวความสามารถตัวละครเนี่ยก็สามารถดูในส่วนของตัว reference ตรงนี้ก็ได้เลย หรือจะมี reference sheet อีกอันหนึ่งถ้าดูสัญลักษณ์แล้วอาจจะไม่เข้าใจก็ดู reference sheet นี้อีกทีหนึ่งเลยก็ได้นะครับ มันจะมีเขียนบอกเลยว่าแต่ละตัวละครมีความสามารถยังไงกันบ้าง จากนั้นก็ทำการแจกเงินเริ่มต้นให้กับผู้เล่นทุกคนเลยคนละหก coin เนี่ยแจกกันไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแบบนี้และที่สำคัญทุกๆ ครั้งที่มีการเล่นเกม Masquerade นะครับไม่ว่าจะเล่นโมดูลไหนก็แล้วแต่ให้จำเอาไว้เลยนะครับเราจะต้องมีตัวละครที่ชื่อว่า Judge เสมอนะครับมันก็จะมีบอร์ด Judge อยู่ตรงกลางด้วยนะครับแบบนี้หลังจากที่เราทำการ set up เสร็จเรียบร้อยเราก็จะพร้อมสำหรับการเล่นเกม Masquerade กันแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอธิบายในส่วนของความสามารถของตัวละครแต่ละตัวกันว่าเขามีความสามารถอะไรกันบ้างในโมดูลนี้ที่ผมเซตขึ้นมา เริ่มที่ตัวละครแรกนะครับก็คือ Princess ความสามารถของตัว Princess ก็คือเขาจะได้หยิบเงินจากกองกลางมาสอง coin จากนั้นเขาจะสั่งให้ผู้เล่นคนหนึ่งเนี่ยโชว์ตัวละครเนี่ยให้ทุกๆ คนดูเลยยกเว้นตัวเขาเองเขาจะไม่รู้ว่าเขาเป็นตัวละครตัวอะไร อันนี้ก็คือความสามารถของ Princess ต่อมาคือ Patrol Patrol เนี่ยก็คือเขาจะทำการหยิบ สาม บาทจากกองกลาง แล้วก็ผู้เล่นคนทางซ้ายแล้วก็ผู้เล่นคนทางขวาเนี่ยก็จะได้กันคนละหนึ่ง coin ต่อมา Judge นะครับ Judge เนี่ยเขาจะทำการ take coin ทั้งหมดที่อยู่ในบอร์ด Judge ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะว่าเงินจะมาอยู่ที่บอร์ด Judge ตรงนี้ได้ยังไง ต่อมาก็จะเป็น Trickster ตัวนี้ก็คือเขาจะได้ทำการหยิบเงินสอง coin จากผู้เล่นที่รวยที่สุด ถ้ารวยเท่ากันเราก็เลือกเลยว่าเราจะหยิบของใครก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Sorceress เนี่ยสามารถเปลี่ยนเงินที่อยู่หน้าตัวเองเนี่ยกับผู้เล่นคนใดคนหนึ่งก็ได้นะอย่างเช่น สมมุติว่า Judge รวยเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนเงิน Judge เนี่ยมาแทนของเขาได้นะครับก็เป็นบทที่ตลกพอสมควรเลยแล้วก็ Jester นะครับเขาบอกว่าหากเขามี coin สิบ coin หรือมากกว่านั้นเขาจะชนะเกมนี้ทันที ผมก็ไม่ได้บอกไปนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันจะตัดสินผลแพ้ชนะได้ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันมีแค่ สอง เงื่อนไขนะครับ อย่างแรกก็คือ ถ้ามีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมี coin ครบ สิบสาม coin ก่อนจะจบเกมแล้วก็ผู้เล่นคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะทันที หรือถ้าผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่เหลือ coin อยู่แล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่าใครที่มี coin เหลือเยอะที่สุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเอง ถ้ามีผู้เล่นที่มี coin เหลือเท่ากัน ก็จะถือว่าเป็นการแชร์ victory อันนี้คือการชนะของเกมนี้เอง หลังจากที่เราทำการอธิบายความสามารถของตัวละครเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ผู้เล่นทุกคนจะต้องทำการพลิกตัวละครทั้งหมดเป็นด้านคว่ำแบบนี้ให้เรียบร้อย อ่า ก็คือรู้แค่ตอนอธิบายตอนแรกแหละ นอกจากนั้นเนี่ยก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยจะยังอยู่หน้าเราเหมือนเดิมหรือเปล่า ทีนี้เกมนี้เนี่ยมันมีด้วยกันแค่สาม action นะครับ เมื่อถึง turn เราก็คือ หนึ่ง เราสามารถดูว่าเราได้ตัวละครอะไรนะครับ เดี๋ยวเกมเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆ เราก็ไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าเรามันจะเป็นตัวละครอะไร เราสามารถใช้หนึ่ง action เพื่อขอดูตัวละครเราก็ได้ หรือ สอง ให้หยิบตัวละครของเพื่อนหนึ่งคนนะครับ มา รวมกับตัวละครของเราหนึ่งใบ จากนั้นก็ทำการสลับเนี่ย เวลาสลับเกมเนี่ยให้เราเอาไปสลับไว้ใต้โต๊ะนะ เราก็สลับไงก็ได้ เราก็พยายามจำไว้ให้ดีๆแหละว่าไอ้ที่เราสลับไปเนี่ยมันคือใบเดิมของเรา พยายามจำตำแหน่งให้ได้อะหรือถ้าจำไม่ได้ก็สลับไปมั่วๆเลย จากนั้นก็เอามาวางไว้หน้าเราเหมือนเดิม แล้วก็ส่งให้เพื่อนไว้แบบนี้เช่นเดียวกันทีนี้เพื่อนก็ไม่รู้แหละว่าเอ้ยมันสลับจริงหรือสลับหลอก เพราะจริงๆเราไปสลับใต้โต๊ะ อันนี้คือ action ที่สองที่สามารถทำได้ action อย่างที่สามที่สามารถทำได้ก็คือการขอใช้ความสามารถตัวละคร เราก็บอกเลยว่าเราเป็นตัวละครตัวอะไร แล้วเราอยากจะใช้ความสามารถอะไร เราก็บอกไปเลยตามที่ผมได้อธิบายตามเบื้องต้นไปเนาะว่าตัวละครแต่ละตัวละครน่ะมันใช้ความสามารถอะไรกันบ้าง อย่างเช่น ผมบอกว่าเฮ้ยผมอยากใช้ความสามารถ Patrol ถ้าไม่มีใคร challenge นะครับ ผมก็จะสามารถใช้ความสามารถได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องทำการเปิดการ์ดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดู แต่ถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะครับ บอก challenge เราว่าเฮ้ยนายไม่ได้มีความสามารถตัวนั้นหรอกความสามารถนั้นมันอยู่กับเรา หรือไม่รู้อะไรแล้วแต่นะครับ ก็คือ challenge ไปไว้ก่อน ก็จะให้ผู้เล่นทุกคนที่ทำการ challenge รวมถึงผู้เล่นที่ถูก challenge เนี่ยทำการเปิดการ์ดเลยสมมติว่าผู้เล่นคนนี้ challenge ผมแล้วก็ผู้เล่นคนนี้ก็ challenge ผมด้วยนะครับ ก็ทุกคนเลยต้องทำการเปิดการ์ดเพื่อดูว่าใครมีความสามารถที่เป็น Patrol ที่แท้จริง เปิดมาไว้แบบนี้ปุ๊บผู้เล่นที่มีตัวละครที่เป็น Patrol ที่แท้จริง ก็จะได้ใช้ความสามารถไปตามปกติ อย่างเช่น ผมเนี่ยมีความสามารถที่เป็น Patrol เนาะผมก็หยิบเงินมาสาม coin แล้วก็ผู้เล่นคนทางซ้ายคนทางขวาเนี่ยผมก็ได้อีกหนึ่ง coin สองคนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขา challenge มาแล้วเขาไม่ได้ใช้ความสามารถนะครับเพราะว่า Patrol มันมีแค่ใบเดียวแล้วไม่มีใครแบบใช้ความสามารถได้ทุกคนนะครับเขาก็ต้องเอาเงินคนละหนึ่ง coin เนี่ยมาทิ้งไว้ที่บอร์ด Justice ตรงนี้ก็คือทายผิดนั่นเอง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่วนไปถึงตาผู้เล่นคนนั้นเนี่ยเขาจะบังคับให้ผู้เล่นคนนั้นเนี่ยทำการเล่น action สลับการ์ดกับผู้เล่นคนอื่นทันที เพราะฉะนั้นไม่มีทางนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเปิดการ์ดมาแล้วเนี่ยพอมาถึงเราเราจะบอกว่าใช้ความสามารถที่เราเพิ่งเปิดมา challenge ตะกี้นี้ได้ไหมใช้ไม่ได้นะครับเมื่อถึงผู้เล่นคนนั้นเนี่ยยังไงเกมบอกว่าบังคับให้คุณต้องทำ action สลับการ์ดเท่านั้นนี่คือ action การใช้ความสามารถแล้วก็การ challenge นะครับแต่ถ้าเกิดว่า challenge ออกมาแล้วไม่มีผู้เล่นคนใดมีความสามารถของตัวละครนั้นเลยเนี่ยก็จ่ายมาทุกคนนั่นเองนะครับส่วนตัวที่เป็น Justice นะครับถ้าเกิดความสามารถเขาเนี่ยเนี่ยเขาก็จะเก็บเงินกองกลางตรงนี้แหละมาไว้ที่ข้างหน้าเขานะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการ challenge สำหรับผู้เล่นคนไหนที่ใช้ความสามารถของ Justice เนี่ยเขาจะให้ Justice เนี่ยทำการเก็บเงินมาก่อนนะครับแล้วก็ผู้เล่นคนไหนที่ ทายผิดเนี่ยก็ค่อยเอามาวางไว้ที่ Justice Board นะครับไม่ใช่แบบคนที่ทายผิดเอามาวางแล้วก็ Justice จะได้เก็บเงินทีเดียวทั้งหมดอ่ะอันนี้คือไม่ใช่นะครับก็ต้องให้ Justice ก่อนนะครับอ่ะอันนี้เป็น Trickster นะครับ Justice โอ้โดนสลับไปแล้วอ่ะ Justice อยู่นี่นะครับโอเคขอโทษทีพอดีตะกี้ Justice มันอยู่ตรงนี้แต่ผมมาทำ action สลับไปให้ดูเนาะแล้วมันดันไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับเนี่ยแหละนี่คือ action ทั้งหมดของเกมนี้นะครับแต่ว่าเกมบอกว่าในรอบแรกนะเฉพาะรอบแรกของเกมเลยก็คือเขาบอกว่าผู้เล่น สี่ คนแรกเนี่ยบังคับให้เล่น action สลับตัวละครเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น สี่ คนแรกเนี่ยอย่างสมมุติว่าคนที่คนแรกก็ต้องเลือกสลับเลยจะไปสลับใครก็ไปสลับเลยนะครับโดยที่ สี่ คนแรกเนี่ยยังไงก็ต้องพยายามไปสลับกับผู้เล่นที่เหลือนะครับพอถึงคนที่ห้าเนี่ยเขาจะไม่บังคับแล้วนะครับว่าจะเล่นอะไรก็ได้ไม่ต้องมามาคอยสลับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ไปสลับกับผู้เล่นคนที่ ห้า เป็นต้นไปเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าเขาเป็นตัวละครอะไรเพราะในส่วนของตอนเริ่มเกมเนี่ยเราจะทำการหงายตัวละครทุกใบเพื่ออธิบายความสามารถของตัวละครนั่นเองเพราะฉะนั้นในรอบแรกเนี่ยสี่คนแรกอย่าลืมนะครับบังคับให้สลับตัวละครเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Masquerade แล้วนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆนะครับเป็นเกมที่อาศัยความวัดใจของเราด้วยแล้วก็ความโกหกหลอกลวงทำท่าไปสลับกับเพื่อนแต่จริงๆอาจจะไม่สลับแล้วถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเนี่ยเราต้องเสียแอคหนึ่ง action เนี่ยมาทำการดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีใครดูเนี่ยเราจะไม่รู้เลยบางครั้งแบบมันสลับกันไปสลับกันมาเนี่ยตัวละครมันอาจจะไปไกลกว่านั้นก็ได้นะครับเราก็ต้องคอยแบบมีจังหวะที่ใช้หนึ่ง action ดูตัวละครข้างหน้าเราด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนคนไหนเนี่ยมันเห็นเราดูตัวละครปุ๊บเดี๋ยวพอถึง turn มันอ่ะมันก็จะมาสลับก่อนที่จะมาถึง turn เรานั่นเองเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนก็จะรู้นะครับว่าเฮ้ยมันเห็นตัวละครไปแล้วรอบที่แล้วนี่ว่าถ้าเราไม่สลับของมันเนี่ยมันจะใช้ความสามารถตัวละครแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะมาสลับของเราทำให้เราแบบเฮ้ยไม่มั่นใจว่ามันจะใช้ความสามารถอะไรแล้วก็เกมนี้มันก็จะ challenge สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เนาะถ้าเกิดเราแบบไม่มั่นใจอะไรเนี่ยก็ไม่ต้อง challenge ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะ challenge เพื่อขัดขวางเนี่ยก็ challenge ไปเถอะก็อันนี้ก็คือวิธีการเล่นทั้งหมดของเกมนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมเราจะเล่นจนกว่ามีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมีครบสิบสาม coin ก่อนผู้เล่นคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะทันทียกเว้นแต่ความสามารถของตัวละครอย่างเช่นตัว Jester เนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเกิดเขาใช้ความสามารถแล้วเขามีสิบ coin ขึ้นไปเขาก็สามารถชนะได้ทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิด Jester มีครบสิบ coin เนี่ยถ้าเขาใช้ความสามารถเนี่ยต้อง challenge อยู่แล้วนะครับบังคับให้เรา challenge จะผิดจะถูกไงก็ challenge ไปก่อนเพราะยังไงเขาก็จะชนะอยู่แล้วนั่นเองและอย่างสุดท้ายนะครับถ้าเกิดมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเนี่ยมี coin เหลือศูนย์เมื่อไหร่เราก็จะตัดจบเกมทันทีแล้วก็ดูเลยว่ามีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเนี่ยรวยที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ชนะเองถ้าเกิดมีเงินเท่ากันก็จะถือว่าชนะร่วมกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในแต่ละบทบาทของตัวละครเนี่ยมันมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับโดยที่ผมจะอธิบายความสามารถของตัวละครทั้งหมดเลยในเกมนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อเกมนี้ไปก็จะได้สามารถเข้าใจถึงบทบาทของแต่ละตัวละครได้นะครับซึ่งในตัวละครหกตัวแรกเนี่ยผมก็บอกไปแล้วเนาะ Jester Princess Judge Sasslate Patrol เตอร์เนี่ยบอกไปแล้วนะครับต่อมาเรามาดู Widow นะครับ Widow ก็คือเราจะได้ทำการหยิบ coin เนี่ยจนกว่าเราจะมีครบสิบนะครับหยิบจากธนาคารเลยอ่านี่ก็เป็น ตัวขี้โกงอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Peasant นะครับ ตัวละครตัวเนี้ยถ้าเกิดเอามาเล่นเนี่ยจะต้องใช้ สอง ใบนะครับ โดยที่ความสามารถของ Peasant ก็คือเราจะได้หยิบ หนึ่ง coin จากธนาคาร แต่ว่าถ้าเกิดมีอีกหนึ่งคนที่ challenge กับเราแล้วเขาเปิดมาแล้วก็มี Peasant โผล่มา สอง ใบในรอบ challenge เนี่ยก็จะได้หยิบเงินเป็น สอง บาทแทนนะครับนี่มันก็จะมี สอง ใบแบบนี้นะครับในส่วนของ Peasant ต่อมา Beggar นะครับ Beggar ความสามารถของเขาก็คือเขาจะทำการขอเงินจากผู้เล่นคนทางซ้ายเนี่ยรอบวงเลยใครที่มีเงินมากกว่าเขาเนี่ยจะต้องให้เงินเขาหนึ่ง coin ต่อมา Empress นะครับก็จะได้เงินสาม coin จากธนาคาร ต่อมา Spy Spy เราจะขอดูบทบาทของเพื่อนหนึ่งคน จากนั้นเอาบทบาทของเพื่อนกับบทบาทของเราเนี่ยมาทำการสลับใต้โต๊ะโดยที่อย่างที่ผมบอกไปการสลับเนี่ยเราจะสลับเอาใบเดิมอยู่ หรือจะเอาใบเก่าไปเอาใบใหม่มายังไงก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ อันนี้ก็คือ Spy ต่อมาก็คือ Fool เราได้ทำการ take หนึ่ง coin จากธนาคาร จากนั้นก็เอาบทบาทของผู้เล่น สอง คนคนอื่นคนไหนก็ได้นะครับเอามาสลับกันเลยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นบทบาทอะไรเราก็สลับมั่วๆของเราไปเลยนะครับหลอกให้เขางงไปเรื่อยๆนะครับว่าเอ้ยบทบาทมันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยต่อมาก็จะเป็น King King ก็ไม่มีอะไรครับก็ take สอง coin จากธนาคาร ต่อมาก็จะเป็น Guru Guru ก็คือเราจะสั่งให้ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะครับ บอกบทบาทของตัวเองมา โดยที่เขาห้ามดูนะ บอกให้เขาเนี่ยทายบทบาทของตัวเองมาว่าคืออะไร ถ้าเขาทายผิดเขาจะต้องเสียสี่ coin ให้กับเรา ตัวนี้นี่มันก็โกงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะได้เป็นกูรูเมื่อไหร่ ต่อมาคือ Puppeteer Puppeteer เนี่ยก็คือเราจะเลือกผู้เล่น สอง คนนะ แล้วเราก็จะทำการหยิบหนึ่ง coin จากผู้เล่นทั้งสองคนมา จากนั้นก็สั่งให้ผู้เล่น สอง คนเนี่ยลุกสลับที่กันเลยนะครับ โดยที่ของหรือเงินต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ที่เดิมนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่กวนโอ๊ยกวนประสาทพอสมควรเลยแล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็คือ Thief นั่นเอง Thief ก็คือเขาจะได้ขโมยหนึ่ง coin จากผู้เล่นคนที่อยู่ทางซ้าย แล้วก็ผู้เล่นคนที่อยู่ทางขวานั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือบทบาทของตัวละครที่มีทั้งหมดแล้วนะครับในเกม Masquerade ตัว Second Edition นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเกมนี้แล้วแล้วยังไม่ได้เอาลองไปเล่นเนี่ยผมแนะนำเลยให้เอาลองไปเล่นกับกลุ่มปาร์ตี้กับเพื่อนกับครอบครัวกับญาติมิตรเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ตลกเฮฮามากๆนะครับผมเล่นไปเนี่ยผมแบบโอ้โหพอเล่นปุ๊บเนี่ยผมตัดสินใจเลยโอ้เกมนี้แม่งสนุกมากผมให้เป็นแบบสุดยอดของเกมปาร์ตี้เลยสำหรับเวลาไปออกทริปเที่ยวกับญาติๆเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่ควรจะต้องพกไปด้วยเพราะว่ากล่องมันแค่นี้เองเนี่ยกล่องมันเล็กมากๆเลยนะครับแล้วก็ artwork อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีดึงดูดน่าเล่นมากๆนะครับตัวอักษรฟอนต์อะไรเนี่ยทำออกมาใหญ่ทำให้สามารถอ่านง่ายมากๆด้วยแล้วก็ความสามารถของตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับเข้าใจง่ายมากๆ สามารถแบบอธิบายให้ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเข้าใจได้ก่อนทำการเล่นได้ดีเลยทีเดียว สุดท้ายขอบคุณร้านมินบุ๊กบอร์ดเกมด้วยที่อุตส่าห์ส่ง Wooden Meeple Coin เนี่ยเอามาไว้ให้ผมเนี่ยได้ทำการโชว์สาธิตให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่าเวลาผมเอาเกมไหนมาที่มันมีการใช้ coin มาเนี่ยผมก็จะเอาตัว coin ตัวเนี้ยมาถ่ายทำให้ดูด้วย เพราะอย่างที่บอกไปในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ดีไซน์อะไรมันเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับเกมไหนที่ไม่ได้ใช้จำนวนเงินเยอะๆอันนี้ผมก็ แนะนำตัว Standard Wooden Coin นะครับ ใช้ได้หลากหลายเกมมาก ๆ แต่อาจจะยกเว้นในพวกของเกมแนว Economic เนาะที่มันต้องมีแบบจำนวนเงินอะไรเยอะเนี่ย อันนี้ก็อาจจะไม่แนะนำนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณร้าน Castle Back ด้วยที่เป็นสปอนเซอร์ในการทำช่องของผมนั่นเอง แล้วก็เพื่อนๆคนไหน แล้วก็อย่าลืมนะครับ อีเวนต์สำคัญในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะแข่งขันบอร์ดเกม Splendor ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็ไปสมัครร่วมเล่นกันได้นะครับ ที่ Castle Back Fanpage รายละเอียดติดตามได้ที่แฟนเพจ Castle Back ได้เลยนะครับ โอเค ในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบการบอร์ดเกม Overview แต่เพียงเท่านี้แล้วกันยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย